สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคน
สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคน
มื้อนี้ก็เข้ามาในเมือง กินให้เด็กน้อยหั้นแหละ เด็กน้อยซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง จั่งใดก็ขอบใจแม่หลายหลายเด้อ
ไปแม่หลายๆเด้อบ่ดาวหาก็มาเอา หาก็ว่า
เราก็มีโอกาสเข้ามาพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าแถวบ้านเรามันก็ไกลตัวเมืองพี่น้อง สิเอาอยู่ไส <laughs> มันบ่มีบ่อนเอาเนาะ เราก็ต้องรอโดนเพื่อสิมีโอกาสเข้ามาก็ได้
เขามาเทื่อหนึ่งก็อยากให้มันคุ้มไปเลยเนาะ
แม่น เราก็บ่อยากมาหลายเที่ยวเพราะว่ามันไกลพี่น้อง มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ
ปลาน้ำฝา
ป้านางฟ้า
มีน้ำจิ้มสุกี้ เนื้อย่างเกาหลี
เลี้ยงหมูกระทะ แม่น ผู้เลี้ยงหมูกระทะนี่ก็มี
ประมาณมีแม่นำแล้วก็ป้าน้ำฟ้านำแล้วก็แม่แนนนำ
อืม แม่แนนน้องเนยนำหั้นแหละพี่น้อง
แม่น้องเนยน้องเนยบอกว่าอยากกินมื้อนี้เดี๋ยวสิไปเอาเพิ่นให้ถามน้องเนยว่าน้องเนยอยากกินหยังก่อนอื่นน้องเนยเอ่อเราสิมาทำสุกี้ฮะบ่แม่นสุกี้ดอกพี่น้องเอ้ยหมูกระทะ
เนี่ย
อันสิเปลี่ยนน้ำจิ้มว่ะสิเอาน้ำจิ้มรสนี้บ่หรือว่าสิเอาแบบ เอ่อน้ำจิ้มพันท้ายบ่พันหยังบ่
พันไทย
พัน
พันท้าย อันนี้บ่ แพงบ่พันท้ายนี่
เนาะ
ซาว ซาวสามบ่
บ่แม่นเดะน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่เด็กสมบูรณ์ อันนี้มันยังมีมีขวดสุดท้ายซะเอาตัวนี้แหละเนาะ
อืม
เอาลองเบิ่งตัวนี้ก็บ่เคยกินจักเทื่ออืมอืมหอมเออนะแต่บ่ได้ก็อยากกินหมูหยังบ่
หาหมูสามชั้น แต่เด็กเด็กก็อยากนำพี่น้อง โอ้ มีแซลมอนอีกเนาะ นี่ไงแซลมอน นี่ มีบ่
อืม
มี
อันนี้คืออิหยังนี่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 เออเอาตัวนี้
โอ้ย กัดนำกะตะกร้านี่ก็บ่แรง
เท่าไหร่
แพงบ่บัดนี้ อืม ตัวนั้นล่ะ
เออเอาแข็งๆไว้เลยเนาะเบิ่งวันหมดอายุไปนำสิ้นหมูห้าสิบได้แล้ว
หือ
ห้าสิบผู้ใด
ห้าสิบพัน
อืมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
เอาโลดแหละ เราก็บ่ได้เอาหลายเนาะ เอาอันหนึ่งแค่ไปลอง
จะลองกินดูบ่
แม่น
เลือกหลายพี่น้องเลือกหลายสิได้บ่งแล้วบ่ เอาแล้วมาซุมนี้ใสใสมันคือสิมาใหม่ว่าซั่นอืม
เอาโลดนะ ไปค้นเขาเขาเจ้าเรียงให้ไว้ดีแล้ว เพราะว่าไปค้นเขาเขาเจ้าจะว่า
อุ้ยตัวนี้แดงกว่าเอาแดงแดงนี่ถ้าต้องเอาเนื้อแดงแดงเด้งๆก็ว่า
อ๋อ
เรียกไว้เขาคือเก่ามันก็สิมาเอาโอ้โห
<laughs>
แต่มันก็ใหญ่เกินปลาหมึกแบบนี้จะบ่แซ่บกว่าตัวเราสิซื้อนะบ่จ๊ะโอ้ยนี่เด้แบบนี้น่ะสิแซ่บกว่าบ่จักแล้วนะเอาแบบนี้บ่
ตะกร้า หมึกหยัง หมึกน้อย
เท่าใดนี่แสนหนึ่งพู้เอาบ่รุ่นใดรุ่นนี้รุ่นน้อยเด้อรุ่นนี้
มันได้เป็นโลอยู่นี่
โลหนึ่งคือโลหนึ่งอะอยู่ตลาดหกสิบห้าอยู่นี่แสนหนึ่งแล้ว
เอาอยู่ตลาดก็ได้นะ มันก็หมึกคือกันหั้นล่ะวะ
แสนหนึ่งว่าซั่นเนาะโอ้ยอยากได้ถุงแบบน้อยแบบว่าเราใส่ถุงอันนั้นก็
ใช่หยัง
สิซื้อถุงไปใส่ถุงเราเองนี่แหละนี่แหละแม่ซื้อ
แปดคูณสิบหกอีแม่ซื้อน่ะ
หกคูณสิบสี่พอดี
น้อย น้อยน้อยตัวนี้ น้อยตัวนี้
บ่เราเอาไปใส่ในครัวเรือนเราเนี่ย
ใส่แนวใด
พวกไปใส่ผักใส่หยังหั้นเดะอันนั้นน่ะมันเหลือ
อือ
เอาอันหนึ่งเนาะ
หาแนวเครื่องดื่มก่อนเด้อ
โอ้ยกินหยังกินหยังเครื่องดื่มก็มีหลายพี่น้องเอ้ยส่ำเซเว่นเป็นมินิมาร์ทแต่ว่าบ่แม่นเซเว่นเอาน้ำมะพร้าวมากิน
เครื่องดื่ม จักสิกินหยัง ใส่
ในกระป๋องหนึ่งนะเอาอันหนึ่งนี่แหละอันปลาแดกนี่แปดพันหนึ่งนะจ๊ะ
หือ
ปลาแดกนี่แปดพันอยู่บ้านเราเท่าใด
สิบ ไป
ถ้าขนาดนั้น
เบิดเท่านั้นล่ะ กอยอ กอยอ กันยุง
น้ำน้ำปลาอะไรดี อืม
ได้หยังแหน่ล่ะพี่น้อง นี่แหละได้ส่ำนี้ล่ะ
เราสิไปซื้อเอาอยู่ตลาดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เพราะว่าสิไปเข้าตลาดเด้พี่น้อง พวกนัวหมูพวกหยังอยู่ตลาดเบิด
อย่าง นี่มา
เอาหยัง
เออ
น้องเนยอยากกินอะไร
นี่แหละ กินเค้กว่าซั่น
อ้าว
เดี๋ยวทุกคน กินเค้กเอาแบบนี้แหละอืมแซ่บ
จักพัน
ซาวพัน
ตัวนั้นเด้ฮะ
ตัวนี้สี่สิบพันเอาตัวใหญ่หน่อยเนาะ
อืม
มันไปกินเลยกินกันหลายคน กินเค้กวันเกิด มันเป็นเค้กดอกพี่น้องอันนี้สิเป็นขนมปังแต่ว่าแบบนี้มันแซ่บเด้เราเคยซื้อให้ ไปกินเทื่อหนึ่งแล้ว ตะกี้น่ะป้านางฟ้าเพิ่นบอกให้ซื้อแบบนี้แล้วแต่มันบ่มีขายมันเพิ่งมีขาย
อืม
มีมาขายอะ เอากล่อง สี่สิบพันเนาะ ที่จริงอยากซื้ออันนี้ซุมหาซุเพิ่นกินแต่ว่าซุเพิ่นยังเป็นหวัด
เท่าใดนะอัน
ฮะ
อันใหญ่ๆนี่
อันนี้บ่ บ่มีบอกราคา
หึ
อุ้ยตัวนี้คือสิแซ่บเนาะ
ใบเตยนี่
เบิ่งเลยมักช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอยู่ตู้ก็มีอยู่เนาะ ไปกินด้วย มันเบิดพู้นแหล้ว แล้วรอบหน้าซะก่อน
จิ้วแจ่วมี นี่ก็ซื้อซื้อแบบนี้เนาะ
อืม
เอาบ่กล่องนี้ นี่มีราคามันนะ หกสิบ หกสิบพันกีบต่อกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
หกพันอันนี้
หกพันบ่
โอวัลตินน้อยน้อยนะหกพัน
ตัวนี้
อืม ไปปะ มันจัก
ขนมปังแบบนั้นอันเท่าไหร่ ก้อนหนึ่ง เบิดเลย
อืม อยากได้ขนมปัง เด้ราคาอยากจะถาม สิบเจ็ดพันบ่ แสน
โอเคจะได้เลย
แสนเจ็ดสิบ แสน หนึ่ง
แสน แสนแปดสิบสามพันพี่น้องเลย ลงกันเด้อ
เบิดอยู่ประมาณแสน สามร้อยกว่าสามร้อย สามร้อยหกสิบกว่าบาทนี่แหละ สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบนี่แหละพี่น้อง
หนึ่งร้อย สามพัน แดง มันจะแพงนั่นตัวนี้
อืม
ตัวหมูกับตัวนี้
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดพี่น้อง
นี่ยังบ่ทันจบพี่น้องเลยยังยังได้ไปซื้ออยู่ ได้มาแล้วโดนๆได้มาเนาะดันไป
ฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันคือว่าของลงลายพี่น้อง ของมา
กระปอมจ้ะ
โอ้ไปก็สปอม
อยากได้หยัง หึ
อ้าวตาย
ซื้อผักบุ้งพี่น้อง
เอาหาเอาไปไปไหนไปที่
อืม ได้แล้ว
ยังใหม่
อืมฮะ
เอาอันนี้แหละ เอามา
สองพัน
เอาอันนี้เห็นเนี่ย เอาสามเอาสองพัน นี่เขาห้องว่าอีหยังอยู่
งมนะ พันกีบ อันนี้เป็นสิบบาทบ่ กัดขาวเบาบ่
ผักกาดขาว
เป็นหา แก้วก็มีเราทำ
อืม
แก้วก็มีเสร็จก็มี
อ่ะ
เบิ่งเนื้อพี่น้อง
ตามไปเบิ่งเนื้อพี่น้อง เนื้อหมู
นี่ขายถุงอะไร
หกพัน เออตู้ออกไปเลย
เอากระเทียมให้
เอาทำ
อ๋อสิบพัน
เอาอีก โอ้ย ตีนไก่เลือดเงิน เอา
เอาโลหนึ่ง ขายอะไร
โลหกสิบจ้ะ
เอาโลหนึ่ง
ซื้อเนื้อซื้อ หมึกซื้อหยังพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรอืมคิดรวมกับตัวนี้เลย
แสนหาสิบหก
แค่หาสิบหก
แสนห้าสิบหกพันพี่น้องเอ้ย
เป็นเลือกผิด แต่งามงาม
เออกินอะไร
ตัวมันขาวๆอะนะ
มีบ่
เจออยู่พุ่นอย่างนี้
อืม
แพงเราบ่ได้เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวของไทย
ไปขายโลนึง
แสนสี่ นึกเด่น นี่เงิน แสนสี่สิบ เอออยู่เพื่อนหลายละข้างเหลืองบ่
ไปส่งดอกเขามาไปส่ง
แนวนั้นบ่
ไอ้พวกไปส่งถ่ายเรียน
ย่านว่าเฮ้ย ย่านว่าบ่ได้อยู่ได้เช้า เอาซะได้
อ๋อขายหนึ่ง
หักซอก
ย่านว่าแล้วเฮ้ยเราอยู่เฮือนมีโอกาสเลย
บาทสองร้อยบาท แสน
ไปไหนได้
เอายังอีกบ่ ดีนะ เอาเบิดแล้วเครื่องน่ะน้ำตาลมะเขือผักเทียมเอาแล้วบ่ปั่นซะนะ
เรื่องตัวยัง
จักแล้วมีแต่ว่าคือว่า
พอแล้วบ่
ยังยัง อืมยังขาดเศษอยู่เลยพี่น้อง
ผัดวุ้นเส้น แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่นอกว่าสิได้หยังนะ อื้อหือ ผักคือมันหลายแต่ช่วงนี้ อืม นะโจร
เฮาตั้งแต่อยู่ทางจะสุดทางบ่เท่า
ซื้ออย่างเดียว
กระเทินได้ไป อีปุ้ยน่าแต่มือนี้ค่ะ กะเงินที่เหลือจากซื้อหมูกระทะก็ไว้ซื้อปลาเผามากินคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยก็เหลืออยู่เพิ่นให้มาจ้ะ สามคนผู้ได้ให้มาสามท่าน
แม่น
มีพี่แน่นแล้วก็ป้านางฟ้าแล้วก็แม่ทาง เมืองนอกเนาะ เพิ่นให้มาแล้วก็ ซื้อ
นั่นแหละเหลือก็พอได้ซื้อให้
ไปซื้อกินอีกต่อไปเรื่องก็ได้
เด็กๆกินซื้อไปนั่นแหละพี่น้อง ว่า
นี่ก็เบิดหลายเติบอยู่แล้วเบิดก็ได้
คือน้อยแต่ว่ามันบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างก็แพงเนาะ
อ่ามันเสียเงินบ่ได้น้อยแต่มันเสียเงินหลายเติบ
ซื้อของใหม่มากินโลนึง
แถมมักแอปเปิลหน่อยหนึ่ง
ใช้มาแอปเปิลหน่อยนึง อ่า
เป
นี่พี่น้องเอ้ยจะพามาขอลูกละ
โอ้
นี่ อันนี้คือเป้พี่น้องเอ้ย
นี่ผูกนอนแถวใด
ไอ้จะผูกทางใดไป เอามันเป้ผูกกันได้นี่นะ
อ้าว
มันแกะออกได้อยู่
ก็ต้องแกะแหละเนาะนะเขามัดอะไร
อ๋อนายเอ้ยเดเป้ผูกนอนได้สิผูกผูกอยู่ใช่เนาะ นอนนี่บ่ พวกสาวเห็นบ่
อืม
นี่พี่น้องซื้อเป้มาอันหนึ่ง มาให้ อ่า แล้วก็ซื้อ ซื้อยังหลายๆอย่างนี่เนย เอาเทียนมาเป่าแล้วแม่ บ่ซื้อดอกเค้กนะบ่ซื้อ ยังงามคือเก่า เคยกินบ่แบบนี้
ดีได้เคยกินบ่บัดนี้
เคย
เคยหั้นแหละ
ลืมแล้ว สิเป่าจะเป่าเค้กอ่ะ
เจ้า
เป่าบ่มีเทียนเอาไปเล่นเบิดแล้วก็บ่ให้
เออ บ่ต้องเป่าดอกกินโลด <laughs>
เป่าเค้กเลย
เขาเห็นอยู่นอกอันอันพัดลมแห้งนะ
หน้าคือเป็นจั่งซั้นน่ะเพิ่นไปเล่นขี้ตมนี่
อืมไปเอามาจ้ะ ไปเอามา
เฮ้ยไปอันนั้นเด
ฮะ
ไปคุยห้อยหันเด
<laughs> คือมีขี้ตมติดตา
พาข้าวกับติดไปข้างหาเอา
ได้ร้ายบ่บ่หอย
ได้อยู่สองคนได้อยู่ประมาณสองคนหน่อย คุณนะ
ก็ได้กุ้งได้หมึกได้หมูพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ด
เศร้าหาสิบและ
ได้วุ้นเส้น
ซาสามสิบหน่วยนี่แหละ
กุ้งหมึกหมูก็อยู่นี่แหละกระเทียมน้ำ เครื่องปรุง มาลองเบิ่งน้ำจิ้มสูตรนี้บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่พี่น้อง โพน ก็ซื้อบักทั่วมาไว้ตำ มะเขือไว้เนียน บักพริกบักนาว ที่ขาดบ่ได้ ผักน้ำอันนี้วุ้นเส้น
แต่กับไผ่คือบ่เอาลงมาเลย
สิเป้าเลยสิกินได้นี่บ่ ให้ไปเอามาเล็กกระไผ่นะรีบเอาบวงมานำ เอาสิเป่าเค้กค่ะวะ
เลย
เอามา วันเกิดไผ่มื้อนี้นะ
จ้า
อ้าว
หน่วย
มันเกิดไผก็บ่จักให้สิเป่าเค้ก
เออไปสิเป่าเค้กเนี่ย
เอาสักอัน
มีจักอันเอาสามอันก็พอ พอแล้วลูกพอแล้วเอาเอาสายลายสีบ่อ่ะเบิ้งมานี่แหละวันเกิด มันสิกินก่อนวันเกิดเนยแล้วล่ะ
มันเกิดบิ๊กซี่นี่แหละ <laughs> ยากหลาย
เออวันเกิดพ่อจังหน่อยก็หอดไว้จ้ะ
เดือนนี้เดือนมกรา
เออเดี๋ยวอีกบ่โดนถ่ากินเค้กพ่ออีก
เดือนหน้าวันที่สิบแปด
ถ่ากินเค้กพ่อ
หึ
อันมันเกิดจังไหนจังซื้อมาชอบอันนั้นเลยบ่
พูดสิให้ซื้อเค้กมาสองอันว่าสั่น
แม่ก็ให้ไปน้ำเปล่าน้ำ
อืมขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งพี่มาสิจุดให้นี่
หอม ไม่เป่า
อืม
อ่ะขึ้นมานั่งก่อนนั่งดีๆอ่า ดีขึ้นมานั่งพี่ก็ได้ เค้กนะบ่แซ่บเท่าขนมมันนี่วันเกิดพ่อก็จะซื้อขนมมันนี่แหละพ่อ
โอ้ยข้อยซื้อบักหมูปาดจวดแล้วก็แล้ว
เอาเทียนละ
เปล่า มันก็บ่ได้แหล้วนำมาเป่ามาเป่าในบ่งลมๆมันก็สิย่อยลงใส่ ขนมหั้นแหละ
ไว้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 
นี่หน่อยเลยดิ
อืม บ่ต้องลีลาเด้อเนยเป่าโลด
โอ้ยยังไม่ได้ร้องเพลงซ้ำไว้เลยนะว่าเสียของ
เรียบร้อย เย้ ว่ามันลม <laughs> เนาะเนย
เปล่าน้ำเปล่าน้ำ
มันลม
อะไรกัน
ร้องเพลงร้องเพลง
Happy birthday to
To you
you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
วันเกิดของบิ๊กซี
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Day to you.
เป่า
you อ่ะเปล่า
เออ
โอเค
ถอด
สาธุ
กิน สาธุให้แซ่บๆเด้อ
มาถือไว้ นี่มา อ่ะ เถาไปเถอะ
จากวันเกิดไผครับ
มันเกิดไพ่มันเกิดน้องเนยอีกซะน้องเนยเกิดดูโพด อ่ะ ผู้ละผู้ละก้อนไพ่ก้อนมันโลเด้อ มันมีจะก้อนนี่
หก
หกก้อนอ่ะไป ไม่นำสิเอาก้อน กินน้ำกันหน่อยเนยฮะ ไม่ต้องเอาไปหรอก
อีหยังทั้งเทิงมันขาวๆนะ
มีแป้งฝุ่น ซื้อมาให้น้องเนยเป็นไงสิกินน้ำ หอมแซ่บ อืม
อืมเอ๊ะ
เรื่องให้ก่อนพอ พอนะต้องกินร้านมันอ้วน นั่นเลย ต้องกินกันยา
บ่กินก็ได้ นาน
คือว่า
สิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว
พอละ
สิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว
อ่ะ มากินก็ได้หาอยากให้กินอยู่โอ้ทางนี้เลยกินทางนี้แหละอันนี้ซื้อมาให้เด็กๆกิน อ่า
ลาเลยพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องพบกันใหม่
ผักก็เลยก็เจ๊ช่องเราดาวบ้านหน้าไม่ได้
หยุดชูนะ
ลูกไม่ได้ไม่ได้
เอากินกินให้ปลาลุงเบิ่งนะคำใหญ่ๆ แซ่บบ่ขอบคุณ
เต็มหน้าเต็มตาขี้ดินกันนะ
ห้า
แซ่บหมูหูมันเกิดไผดอก ถือว่าเป็นกิจกรรมมาก็จะกินน้ำบาดเนี้ย
ผมว่าก็สิขึ้นแล้วพู
<laughs> ก็เร็วก็เร็วเลย